สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะหลายๆคนบอกว่าพี่อึ่งพี่อึ่งคะหนูสงสัยจริงๆเลยค่ะดูคลิปพี่มาตั้งหลายครั้งหลายรอบหลายคลิปแล้วสรุปว่าพี่อึ่งเนี่ยเป็นครีเอเตอร์แบบไหนอะไรยังไงคะเล่าให้ฟังซิ คลิปนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังว่าพี่อึ่งเป็นครีเอเตอร์เอ่อครั้งแรกเนี่ยเปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็เป็นครีเอเตอร์ในระบบ Meta Creator นั่นหมายถึงพี่อึ่งจะต้องทำเวลาการรับชมให้ได้ หกหมื่น นาทีพี่อึ่งถึงจะได้รับการส่งเรื่องเข้าไปขอเป็นครีเอเตอร์ในระบบ Meta และพี่อึ่งก็ใช้เวลาตรวจสอบทั้งหมดเจ็ดวันในการที่พี่อึ่งจะได้เป็น Meta Creator นะคะทุกๆคนค่ะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเอ่อเป็นเรื่องอะไรที่ถ้าเราอยู่ในระบบ Meta แล้วเราทุกคนผ่าน หกหมื่น นาทีมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อใช้ ความสนับสนุนและการช่วยเหลือจากเพื่อนๆค่ะมาดูเราไลฟ์สดมาให้กำลังใจเราในทุกในทุกๆช่องทางทำให้เราผ่านจุดนั้นมาได้เราจะรู้สึกว่าเราจะผูกพันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนมากสุดท้ายพี่อึ่งก็ อยู่ในระบบเบต้าแล้วเขาเปลี่ยนระบบเป็นระบบเบต้าแล้วก็ยังไม่เชิญพี่อึ่งนะจนในที่สุดเนี่ยวันที่สิบสองเดือนนี้ค่ะมีนาคมพี่อึ่งทำคลิปออกมาว่าทำไมไม่เชิญเราสักทีเพราะมันมีกระแสมาว่ามันมีหลายๆคนได้รับเชิญในระบบเบต้าล็อตนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นพอวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทุกๆคนค่ะตื่นแต่เช้ามาลืมตาตื่นขึ้นมาปุ๊บพี่ก็เข้าไปดูในแดชบอร์ดปรากฏว่าสิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดระบบ เบต้าก็ได้เชิญพี่อึ่งมาให้ตั้งค่าในฐานะ Beta Creator พี่อึ่งก็รีบตั้งค่าด้วยความดีอกดีใจค่ะทุกๆคนค่ะ หลายๆคนบอกว่าพี่อึ่งคะได้ระบบ Meta แล้วพี่อึ่งจะดีใจกับระบบเบต้าด้วยใช่ไหมคะพี่อึ่งดีใจค่ะทุกๆคนค่ะมันมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นระบบเมตาหรือระบบเบต้าก็ตามถ้าเราได้เป็นครีเอเตอร์แล้วมันก็คือเหมือนกันอาจจะเพิ่มความเข้มข้นหรืออาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในการที่จะทำงานซึ่ง ตรงนั้นนะพี่อึ่งก็ไม่สามารถที่จะมาบอกกับทุกคนถึงรายละเอียดตรงนั้นได้เป๊ะๆแต่ทุกๆคนค่ะในความคิดของพี่อึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบเมตาหรือระบบเบต้าที่พี่อึ่งก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะแต่สิ่งที่พี่อึ่งมีความรู้สึกก็คือ เอ่อในความที่เป็นพี่อึ่งนะพี่ก็ทำงานเต็มที่ในในความเป็นตัวของตัวเองอะคือจะเป็นคนที่ถ้าทุกคนรู้จักก็คือ เป็นคนที่ไม่ยั้งไม่ออมไม่เก็บ ทำเต็มที่จริงๆค่ะ คือมันอาจจะคำว่าเต็มที่ของคนคนหนึ่ง เมื่อไปเทียบกับคำว่าเต็มที่ของคนอีกคนหนึ่ง มันไม่เท่ากันค่ะ ทุกๆคนค่ะ แต่ด้วยความที่พี่อึ่งเป็นนักกีฬา เป็นนักสู้ เป็นนักสู้ที่มีใจสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม พี่อึ่งจะเต็มที่กับสิ่งนั้นเสมอ เพราะคติประจำใจของพี่อึ่งก็คือ ถ้าเราได้ลงมือทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้หรือไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างไรก็ตาม อย่างน้อยเราได้บอกกับตัวเองว่าเราได้ทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่หญิงจะได้เป็นเอ่อเป็นนักกีฬา เป็นแม่ค้า เป็นลูก หรือว่าเป็นแม่ หรือว่าเป็นภรรยา หรือว่าเป็นเพื่อน หรือพี่หญิงเป็นครีเอเตอร์ เป็นพี่หรือเป็นน้อง เป็นครีเอเตอร์ในระบบเมตาหรือเป็นครีเอเตอร์ในระบบเบต้า ไม่ว่าพี่หญิงจะเป็นอะไร พี่หญิงจะเป็นให้ให้สุดๆ เป็นให้สุดๆค่ะ เป็นแม่ค้าเราก็จะเป็นแม่ค้าที่สุดๆ เป็นนักกีฬาเราก็จะเป็นนักกีฬาที่สุดๆ เป็นอะไรก็สุดๆนะคะ เป็นภรรยาก็คือดูแลหน้าที่ภรรยาอย่างสุดๆ เมื่อพี่อึ่งเป็นครีเอเตอร์ พี่ก็เป็นครีเอเตอร์ที่แบบสุดๆ เพราะฉะนั้นทุกๆคนจะเห็นว่าพี่อึ่งส่งภาพเยอะ พี่อึ่งส่งคลิปเยอะ พี่อึ่งส่งอะไรอะไรก็เยอะเยอะไปหมดแหละ เพราะเรามีความรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ ทำให้มันสุดๆเมื่อเอ่อแล้วผลมันจะเป็นอะไรเราก็เอ่อสุดแต่ว่าผลมันจะเป็นอะไรอ่ะ แต่ว่าเราทำทุกอย่างให้สุดๆ สุดๆเท่าที่เราทำได้ ซึ่งก็บอกว่าสุดๆของคนคนหนึ่ง มันก็ไม่เท่ากับสุดๆของคนอีกคนหนึ่ง มันไม่เหมือนกันค่ะทุกคน แต่อยากให้ทุกคนคิดว่าทำสุดๆในความรู้สึกของตัวเอง ผลจะออกมาเป็นอย่างไร อันนั้นเราก็ยอมรับได้ แต่สิ่งที่เราจะได้มาสิ่งแรกเลยคือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ลงมือทำค่ะทุกคน เราลงมือทำแบบสุดๆ เราก็มีความสุข ตอนนั้นน่ะมีความสุขเลย มีความสุขเลย แล้วก็เวลาที่มีผลตอบรับ มีคำชม หรือมีกำลังใจมานั่นก็คือความสุขที่สุดๆแล้ว สุดท้ายก็คือรายได้ที่มันจะตามมามากหรือน้อยก็อย่าไปอิงกับคนอื่น อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ ทุกๆคนค่ะ รายได้ที่จะตอบแทนเรามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำค่ะ ทุกๆคน สรุปว่าพี่ก็อยากมาให้กำลังใจทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีความสุขกับชีวิต ปัจจุบันของทุกๆคนค่ะ ทุกๆคนค่ะ ชีวิตคือความสุข เราคือผู้ที่เลือกและเติมเต็มความสุขให้ตัวเองนะคะ คลิปนี้ยาวอีกแล้ว แต่มันออกมาจากใจของพี่อึ่งค่ะ ที่พี่อึ่งอยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ ใครสมหวังพี่อึ่งดีใจด้วย ใครที่ยังรอความหวังอยู่ พี่อึ่งจะอยู่เคียงข้างด้วยค่ะ รักนะคะ จุ๊บๆค่ะ เย้